โซดาต้องเข้าแล้วชั่วโมงเนี้ย เปิดปุ๊บซ่าปั๊บ ใช้พลังของนิ้วดีด
เกิน
เฮ้ยกี้มันเป็นสูตรที่ลงโตลงโตลงตรงลงโตลงโตหูเก็บหอยเก็บปูแล้ว
โอ๊ยอะไร เฮ้ย ใครปาฝามาวะ
โอ้โห สวยงามเรามาตามท้องเรื่อง
อ้าวเฮ้ย แล้วปุกกี้ยังไม่มา ไปดึงตัวมันมาเซ
ไดค่ะ
หาหนังดูสักเรื่องดีกว่าเบาหูจังเลยวันนี้ไม่มีใครมากวน ดูตูนดีกว่าสบายๆเพราะปุกกี้ยังเป็นเด็กอยู่
ได้เวลาเปิดตัวเชฟทำน้ำผลไม้ซ่า
เดี๋ยว ผมควรเข้าไปก่อนไหม คุณเข้าไปก่อนทำไม
อ้าวงั้นสลับกันใหม่ไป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 
ทำไม แคม อย่างนี้สิถูก แล้วทำไมไม่พูด
เอาคุณสิต้องพูดเข้ามาก่อนอะ
อ๋อ ได้เวลาเปิดตัว เชฟทำน้ำผลไม้ซ่า ซ่า ปุกกี้ตกใจหน่อยสิ
ตกใจอะไรอ่ะแล้วก็เชฟเชฟอะไร
นี่แกไม่รู้จักเชฟที่ทำน้ำผลไม้ล่าเหรอ
แต่แกเอามาใกล้หน้าฉันเกินไปแล้ว
วันนี้นะ ผมจะหัดทำแล้วขายให้พวกคุณกิน
ไม่เอาอ่ะ
เฮ้ย ใจเย็นสิเออ
แล้วทำไมแกไม่หนับหนันแกไม่หนับหนันเพื่อน
โอ้ยฉันรำคาญแกพูดผิดอ่ะหนับหนุน
น้ำขนุนเราก็มี
ไม่มี
อืม น้ำขนุนเราไม่มีนะปุกกี้นะ
แล้วฉันควรจะต้องทำอะไร
แกจะต้องตามไปที่เอ่อห้องลูกน้องของเชฟนะและคราวเนี้ยเขาก็จะทำน้ำผลไม้ชาให้กิน
โอเค
ตามเชฟมา อ้าวเฮ้ย แล้วปุกกี้ยังไม่มา ไปดึงตัวมันมาเซ
ไดค่ะ มาแกลุกมา
ถ้าแกจับแกโดน
ไม่จับหรอกแม่ ลุกมาดิ
โอ้ยแล้วจะใส่ทำไมก็ไม่รู้แว่นดงแว่นดำ
เอ้า เลฟเขาก็ใส่แว่นดำกันทุกคน
โอ้ยเขาใส่ผ้ากันเปื้อน
เอ้าเออแล้วใส่ทำไมแว่นดำ
นั่นสินั่นสิ
ดูมันดูมันไม่สนใจอะไรเลย
ลูกน้อง เดี๋ยวเลฟทำให้กินนะ ไม่มีเชฟที่ไหนเขาไม่กินข้าวก่อนทำงานหรอกนะ
แต่ไม่กินตอนนี้
อ้าวแล้วกินตอนไหน เออ ผมอุตส่าห์เปิดโอกาสให้คุณได้เฉิดฉายนะชายวันนี้ทำยอดได้ถึง ห้าพัน ด้วยวันเนี้ย
โอ้ยใครจะไปทำถึงล่ะ
ขายให้หมด ห้าพัน อ่ะ
โอ้ยขายกี่วันหมด
แล้วจะขำทำไมอ่ะ
มันเป็น character
เหมือนตู้เย็นข้างๆฉันใช่ไหม
แล้วแกมีไอติมสักแท่งไหมล่ะเอามาฝากไว้ที่ฉันได้นะ
แกก็กินนะสิ
อ้าวก็แกบอกว่าฉันเป็นตู้เย็น
เชฟไม่สนใจละกินข้าวก่อนแก้วละยี่สิบบาทนะขายเพื่อนๆให้หมด
ฮะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะเดี๋ยวดิฉันนะจะอุดหนุนสักประมาณแบบเจ็ดแปดแก้วเนี่ย
เดี๋ยวแกจะเอาพื้นที่ตรงไหนใส่
อ้าวก็ฉันเป็นตู้เย็นไง
น้ำซ่าที่เชฟจะทำในวันนี้
โอ้ยจะตะโกนทำไมล่ะ
อ้าวเชฟอะนะเขาต้องตะโกน
ไม่มีใครเขาตะโกนกันหรอกโอ้ย
คุณไม่ใช่เชฟคุณแค่ลูกน้อง
โอ้ยพูดเยอะ โซดาต้องเข้าแล้วชั่วโมงเนี้ยเปิดปุ๊บซ่าปั๊บใช้พลังของนิ้วดีด
เกิน
ปุกกี้เอาน้ำอะไร
เอาให้เทน้ำผลไม้ก่อนแล้วเปิดโซดาทำไมอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องยุ่ง เอาน้ำอะไรล่ะ
แอปเปิ้ล
โอเค ดึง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  I have a soda I have a น้ำแอปเปิลอ๋อโซดาแอปเปิล
เป็นยังไงลูกน้องผม
โอ้ยผมคิดเอง
I have a ตู้เย็น I have a น้ำผลไม้อ๋อผลน้ำผลไม้ในตู้เย็น
นี่คือแกตลาดกับฉันเกินไปแล้วนะ
ตลก
ใส่โซดาไปครึ่งขวดเนี่ยแหละที่ผมต้องเปิดโซดาก่อน เห็นไหมซ่า ตามด้วยน้ำกีวี
มันมีเหรอ มันมีเหรอ
เฮ้ยมีแต่น้ำแอปเปิ้ล
ใส่เยอะมันจะซ่าเหรอ
ไม่ต้องยุ่งเออผมลูกน้องเชฟอ้วนนะ น้ำแข็งตักมาพุกกี้
อ้าว
โอ้ยเชฟไม่ตักน้ำแข็งหรอก ไวไวไวเดี๋ยวเลยเลิกงามยามดี อืมได้เวลาแล้วเก้านาฬิกาเลิกงามยามดี
อ่ะ เอาไปคน
โอ้ยไม่ต้องเทก่อนให้คน
ฮะ
แต่ลูกน้องเชฟว่าคนก่อนดีกว่าส่งมา
โห อย่าคนแรงนะ เดี๋ยวฟองมันหาย
รู้เยอะคนเองไหม
เดี๋ยวเอามาให้เชฟตรวจกันนะ
ครับผม
เฮ้ย อย่าขี้โกงลูกค้าเต็มเต็มแก้ว
ครับ ปุกกี้รอใส่เลย
ครับ
นี่ครับเชฟลองตรวจดูก่อนว่าเป็นไงบ้าง
เฮ้ย ของกี้
อืม อร่อย อืม มันก็ซ่าอยู่นะ เจ้าหนู ลดน้ำผลไม้ลงแล้วใส่โซดาเยอะๆนะ
ครับ เชฟบอกให้เพิ่มโซดา แล้วก็ใส่น้ำผลไม้
คุณจะผสมกันทำไมอ่ะ มันมั่วแล้ว
เอาเหรอ
น้ำแอปเปิ้ลก็ควรจะน้ำแอปเปิ้ลสิ
เฮ้ย อย่ารู้ดิว่าคนทำ เรื่องมากยำโลมา
เฮ้ย ทำให้ฉันก่อนดิ
เออหยุดแพร่มหยุดแพร่ม ใส่น้ำอินทผลัมลงไป
แอปเปิ้ล
นั่นแหละ
แกพูดมากอ่ะคงไม่ได้กินดีๆหรอกนะ
ฉันกินวิตามินดีแล้วนะ
โอ้ยรีบตักน้ำแข็งเลยฉันจะได้กินบ้าง
น้ำแข็งเพราะว่าเย็นทุกก้อน
พูดเยอะ
อ่ะ เชฟหลับ
หลิม เอ้ย ไม่ใช่ ลูกน้องเชฟชื่อชายกายต่างหาก เออ มีความซ่าขึ้นเยอะ ขอบคุณครับเชฟอ้วน
เก็บตังค์เลยลูกน้อง ห้าสิบบาท
เฮ้ย ทำไมแพงอ่ะ
ขายคู่กับข้าว
อ้าว
ตังมาเฮ้ยอย่าลีลา อืม
ยุ่งอะไรอ่ะ
เอ้ยลูกน้อง ทำไมแก้วนี้เข้ม ทำไมแก้วพี่อ่อนอ่ะ
เอาก็เขาอะจ่ายตังค์คุณอะเชฟกินฟรี
ห้าสิบบาทแพงอ่ะ
เอาก็ทำเองดิ นี่ราคาแบบหลอมๆนะ
อยากรู้จริงๆเลยคำว่าหลอมๆเนี่ยมันคืออะไร
ก็คือหลอมๆ
ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย
แปลกใจจริงๆล่ะงงจังเลย สีอ่อนกับสีเข้มอย่างนี้ต้องเติม
อย่า
เอ่อลูกน้องเชฟฉันขอโซดาขวดใหม่นะดูท่าแล้วมันน่าจะไม่ซ่าแล้วแหละ
โอ้ย มีอย่างนู้นจะกินอย่างนี้ มีอย่างนี้จะกินอย่างนั้น กินเลี้ยงหนาโอ้ผลไม้สดไปกินไหม
ฉันไม่กินฉันจะกินน้ำ
น้ำเปล่า
น้ำผลไม้
โอเค
อ๋อฟังรู้เรื่องด้วย
ไปตักน้ำขิงมา
อ๋อเจ็บคอใช่ไหมล่ะเลยจะกินน้ำขิงอ่ะ
โอ้ยบอกว่าให้ตักน้ำขิงน้ำขิงนะเออเด็กคนนี้ฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อตักน้ำแข็ง
ให้ตักอย่างนู่นตักอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั่นนะ
โอ้ย
โอ้ยจะหอนอะไรกันนักกันหนา
เสร็จแล้วทำโซดาน้ำส้มให้เจ๊กินหน่อยนะ
อืมนี่ก็ไม่สนใจเลยเลย
โซดาที่เหลือก็ใช้ได้
เฮ้ย ใครปาฝามาวะ
อืมโชคดีนะที่ไม่ลงแก้ว
หัวกี้ดิ แกใช่ไหมยิ้มอย่างเงี้ยแกใช่ไหม
ฉันไม่รู้เรื่อง
โอ้ยเมื่อไหร่จะตักน้ำแข็งฮะ
โอ๊ยเมื่อไหร่จะเท
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ โซดาแค่นี้พอ
โอ๊ยเดี๋ยวมันจะเปลืองเอาหน้า
แล้วก็ใส่น้ำส้ม
โอ๊ย คนจะกินน้ำส้มโซดาอืมแล้วดูดิเทน้ำส้มมาเต็มเลยเนี่ย
โอ้ยใจเย็นดิเดี๋ยวเทเพิ่ม
โซดามีอยู่สองกระแจกน้ำส้มมีสิบกระแจก
โอ้ยก็บอกว่าอยู่นี่ไงโซดาเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมดีใส่หน้าเลยนะ
อย่า เออคุณไม่ได้ให้ทีมงานเปิดไว้ก่อนคุณดีดไม่ได้หรอก
เออ เจ้าตัวเนี้ยรู้เยอะ ทีมงานครับเปิดให้หน่อยครับ ขอบคุณนะครับ
ใส่เข้าไปให้มันเข้มๆอ่ะ
เดี๋ยวผมดีดฝาโซดาก่อนนะครับ
เฮ้ยคนจะกินน้ำส้มโซดาใส่ให้มันเยอะๆหน่อย
จะกินไหมพูดเยอะน่ะ น้ำแข็งเร็วๆ
จ้า
เด็กคนนี้ไม่รู้เรื่องพูดเยอะ
อืมดีมากเจ้าหนูแล้วก็ top โซดาขึ้นไปข้างบนน่ะ
แล้วทำไมไม่ทำแบบนี้กี้บ้างอะ
เชฟลืม
โอ้โหเชฟลืมอยากจะเขียม
ครับผมรับทราบอาหารตามสั่ง
ทำตามคำสั่ง
นั่นแหละครับ
เอ่อ กินได้ยังอ่ะ
กินได้ มันก็จะมีสองมิติสองสีอย่าเพิ่งกิน มันมีวิธีการกินอยู่
<sighs>
ดูดข้างล่างนิดนึงก่อนเพราะว่ามันจะหวาน
อ๋อโอเคตามสูตร หวานเกินไปนิดนึงอ่ะ
ดูด้านบนที่มีโซดาจืดๆแล้วมันจะตัดกันพอดี
โอ้ เฮ้ยกี้มันเป็นสูตรที่ลงโตลงโตลงตรงลงโตลงโตหูเก็บหอยเก็บปูแล้ว
โอ๊ย อะไร
อ่ะ แล้วถ้าสมมติเอาข้างบนกับข้างล่างผสมกันล่ะครับเชฟ
รสชาติมันก็จะนัวสุดยอดไปเลย
อ๋อโอเค
โอ้ยไอจิ้มอีกนานไหมหายซ่าพอดี
อ้าวลืม
ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสูตรของผม
เฮ้ยสูตรของผม
ตั้งมา ต่อไปเชฟชายจรังสิต
รังสรรค์
รังสรรค์ ทำไมจะขึ้นเครื่องบินเหรอ
นั่นแหละ
ก่อนทำมาจ่ายเงินด้วย
อ้าว
นี่เก็บตังค์ลูกน้องด้วยเหรอ
คือวัตถุดิบผมเป็นคนซื้อไม่ได้ขอเขาฟรี แล้วที่คุณเติมเนี่ยผมเก็บตังค์เพิ่มนะ
อ้าว
อ่าแถมแถมแถมให้ เฮ้เทก็ไม่รู้แก้วผมเลยในแก้วผมไม่มีน้ำสักหยดโอ้โห อย่างนี้ก็หวานนุ่มละมุนละไมทันที แหมกินแล้วหลอกอีก เจ้าหนูทำน้ำองุ่นแดงให้พี่กินสิเดี๋ยวพี่ไปเก็บตังค่าของ
ครับผม ต่อไปน้ำองุ่นแดงโฆษณาไม่เข้าเลยวัยรุ่น
ไม่ต้องซ่ามากนะเอาแบบซ่ากำลังดีสี่สิบห้าองศา
โอ้ยทำเองเหอะ
เติมอีกหน่อยเจ้าหนู
ปุกกี้น้ำแข็งดิ
อ่ะ แบ่งด้วยนะ
เออ โซดาขวดที่สามแล้ว
อย่าลืมทับหัวมันนะ
ผมรู้แล้ว โอ้โห สวยงามเรามาตามท้องเรื่อง คนเบาๆ แล้วก็สักปรื๊ดหนึ่งอย่างนี้ต้องสักปรื๊ด อีกสักทีสิ ไม่รู้รสชาติอะไร
อร่อยไหมเจ้าหนู แล้วอันไหนของเชฟอ่ะ
เอาก็เทลดินี่ไง
อ่ะได้ อ่า
เชฟเชฟอยากกินน้ำองุ่นอ่ะ
เฮ้ย ตรงหน้าคุณก็สองแก้วนะมี refill ด้วยเนี่ย
ก็ฉันอยากกินน้ำองุ่น
โอเคครับ เดี๋ยวทำให้นะครับ ถ้าใครคิดว่าเชฟทำน้ำอร่อย อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้นะครับ อะไร ผมเป็นคนบอกสูตรคุณ อ่าแซ่บแซ่บแซ่บ